สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ BossMG หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอนะครับ เป็นรถ MG โฟร์ นะครับ รุ่นผลิตในไทยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี พร้อมชุดแต่งมาตรฐานนะครับ เรามีบริการรับติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้า สเกิร์ตรอบคัน และมีล้อแม็ก สามสิบ ลายให้เลือกนะครับ ถ้าสนใจติดต่อในเพจ BossMG หวานเจี๊ยบได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ